สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel ครับหนองโองครับ นี่คือหนองน้ำสาธารณะนะครับ มันชื่อว่าหนองโองครับ สมัยผมเป็นเด็กหน่อยนะครับ คุณผู้ชม ตรงนี้สิบ่มีหญ้าแทบสิบ่มีหญ้าเลยครับ ตอนที่ผมเป็นเด็กหน่อยนะครับก็สิเป็นแบบ เป็นสระน้ำแบบโล่งๆเลยครับ มาอาบน้ำมาว่ายน้ำแข่งกัน หรือว่ามาลอยน้ำแข่งกันอยู่นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับนี่ แต่ปัจจุบันนี่ครับคุณผู้ชมเบิ่งครับ อือหือหนองโองมีแต่หญ้าครับ คุณผู้ชมหญ้าหญ้าเต็มเลยนี่ มีแต่หญ้าเต็มเลยนะครับ ผม ลงมาเยี่ยมชมหนองน้ำที่ผมเคยเล่นตอนเป็นเด็กนะครับ วันนี้ตอนเป็นเด็กอยู่ประมาณป สี่ ป ห้า นะครับ ผมมาว่ายน้ำเล่น ตรงนี้จะไม่มีหญ้าเลย จะเป็น หนองน้ำมีน้ำเต็มเลยนะครับ น้ำท่วมหัวเลยแหละครับ แต่ตอนนี้ดูหญ้าครับ ผมอยู่ป สี่ ป ห้า นะครับ ตอนนี้ผมอายุจะห้าสิบปีแล้วครับคุณผู้ชมน่าจะสามสิบปีแล้วที่ผมไม่ได้มาหนองน้ำแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ดูนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปมากจริง ๆ นะครับ มีหญ้าขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็มีโคลนมี ขี้เลนมีอะไรมันทำให้มันไม่ลึกแล้วนะครับ น่าจะ ประมาณหัวเข่าหรือเท่าเอวนะครับ ตรงกลางๆตรงนั้นนะครับ มายืนอยู่ตรงนี้ทำให้นึกถึงนะครับ ตอนเป็นเด็กๆนะครับ ตอนเป็นเด็กๆก็จะไม่มีต้นยูคาลิปตัสจะไม่มีหญ้าสูงๆแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นคู เป็นแบบแบบที่เป็นทางเดินเขาเรียกว่าคูคูหนองน้ำเนี่ยนะครับ จะไม่มีต้นไม้ใด ๆ เลยนะครับ สมัยก่อนเป็นโล่งๆเลย มองเห็น โล่งๆไปได้เลย ตรงนี้จะไม่มีไม่มีต้นยูคาลิปตัสไม่มีต้นไม้เลย ปัจจุบันนี่เหมือนเป็น ป่าเลยครับข้างทางนี่ครับ โอ้นี่ครับ ผมไม่ได้มานี่ประมาณสามสิบปีนะครับหนองน้ำแห่งนี้ไม่เคยลงมาตรงนี้ อ่าลงมาทุ่งนาแต่ไม่เคยลงมาที่หนองน้ำแห่งนี้นะครับ หนองโองครับ นี่หนองโองมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหนองโองสภาพเป็นแบบนี้นะครับ มีหญ้าเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ หนองโองนะครับ พิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ มาทบทวนความหลังกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ